มากินมะกอกน้ำกัน สามเณรให้มา เลยแช่เย็นไว้ จนกลายเป็นมะกอกน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งเหรอ เย็นแข้ว เป็นน้ำแข็ง แต่ถ้าไม่เป็นน้ำแข็ง มันก็จะกรอบๆ อร่อย เฮ้ย ไม่กรอบเลย น้ำจิ้มกะปิ ผสมอูมามิ เพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาล นี่เป็นน้ำแข็งเลย คลุกลงไป ถ้าไม่เป็นน้ำแข็งมันก็จะอร่อยมากเลย คงไม่ขี้แตกนะ รสชาติอูมามิ เด็ด มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย แช่ในช่องฟรีซของโรงเรียน เย็นแข้ว รู้จักคำว่าเย็นแข้วภาษาอีสาน เป็นน้ำแข็ง สุด บาย